สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บีจะมาแจ้งพี่ๆนะคะ ที่เคยได้บอกเอาไว้ว่าจะมีกิจกรรมที่หน้า Facebook Fanpage ที่ขายขนมนะคะ ให้พี่ๆไปเล่นได้เลย ตอนนี้มีเริ่มแล้วนะ กติกาก็ตั้งเอาไว้ที่นั่น ใครอยากรู้ว่ากติกาอะไรยังไง ไปดูได้นะคะ ง่ายๆ กติกาง่ายๆ เดี๋ยวแม่บีให้ดู นี่เพจขนม แม่บีปักหมุดเอาไว้ด้านบนเลยนี่ อันนี้เขียนไว้แล้วนะคะ กิจกรรมจ้า คือให้มันเริ่มเริ่มเล่นกัน ตอนนี้มีพี่ๆมาเล่น สองร้อยสาม คนแล้วนะ ใครสนใจรีบเข้ามานะคะ ประกาศผล ยี่สิบ ธันวานี้จ้า โอเค วันนี้จะให้น้องนาชามาแกะห่อหนึ่งที่ว่าที่จะไปแจกพี่ๆ ให้น้องนาชาเขียนแล้วก็แกะให้ดูว่าข้างในมันเป็นรสอะไร
ใส่เลย
ใช่ ถ้าปกติเลขหนึ่ง มันเป็นรหัสขนมเลขหนึ่งนะคะ มันจะเป็นคนละสี แต่ว่าอันนี้ก็ทำมาพิเศษเฉพาะช่วงคริสต์มาส
อันนี้มัน
มันเป็นรสอะไรมาม่าก็อยากชิม มันมีสองสีป่ะที่เห็นอะ
อืมสองสี
เอาไหมมาม่าชิมอย่างละสี ปากกาก็มีขายแล้วนะคะ ปากกาขายคือปากกาเลขหก ยังไงไปติดตามได้ มา โอ้แผ่นมันจะหนากว่าเนาะนะชาเนาะ
อืม
นี่แผ่นมันหนา ปกติแผ่นมันจะไม่หนาเท่านี้ มาม่าชิม เอ้ยแม่บีชิมให้ว่ารสมันจะเป็นยังไง สี สีออกน้ำตาลนะ แล้วก็สีนี้ รสสีน้ำตาลจะเข้มๆกว่านิดนึง สี สีขาวๆจะดูอ่อนๆกว่า เขียนด้วยคุณเขียนด้วย เขียนชื่อคุณ เขียนชื่อคุณ ที่มือน้องนาชาที่เห็นมีรอยวาดนั่นไม่ใช่ปากกาอันนี้นะคะ น้องนาชามีปากกาอีกแบบหนึ่งสำหรับเขียนตามตัว เธอมาเขียนแขนยันข้อศอกเลย เลอะไปหมดเลยวันนี้ต้องจับใส่เสื้อแขนยาว หนาวด้วยตอนนี้ที่เยอรมันอากาศหนาว
ทันเน้นเบา
อ่ะแล้วมา หนูเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวหนู เอาอันนี้มารีวิวให้พี่ๆดูเลย สเปรย์
มา
อืม แม่ปีกินก่อน <laughs> สองแม่ลูกนี่ไม่มีอะไร กิน กิน กินกันอย่างเดียว
แล้วก็มีสเปรย์อันนี้
อืม สเปรย์อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้รส Blue Raspberry
พี่ๆคนไหนนะคะ ที่จะไปซื้อแม่บี ก็แค่บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายปกติจะขายแบบเลือกรสไม่ได้ แต่แม่บีก็จะดูถ้าเด็กผู้ชายแม่บีก็เลือกเป็นสีน้ำเงินสีเขียวให้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็คือได้หมด
อืม
มันมีสี่รส
อันนี้หนูชอบที่สุดเลยนะจากอันนี้
อ่ะ
Blue Raspberry มันออกมาแบบนึง
ฉีดวิธีวิธีกินก็คือฉีดเข้าไปในปาก แช่ตู้เย็นก็ได้นะ เย็นอร่อยชื่นใจ
อืม
เอากระดาษออกก็ได้ลูก ตอนแรกกระดาษแม่บีให้ มีเอาไว้เพราะมันสวยดิ
ออก
ราคาเข้าไปสอบถามได้นะคะ วันนี้คุณมีอะไรจะมาพูดไหม
พูด
อืม พูดไม่ใช่พูด พูด
พูด หนูไม่มีพูด
หนูจะกินอย่างเดียว
แม่มีพูดไหม
มีคนบอกแม่บีพูดมาก <laughs> ก็ไม่อยากให้วิดีโอเงียบอ่ะ ก็ต้องพูด น้องนะชาไม่พูด เวลาเธอมีของกินเธอก็จะต้องจะกินอย่างเดียว เธอก็ไม่พูด แม่บีก็ต้องมาคอยพูด พอพูดคนก็บอกพูดมาก ไลน์แม่บีเฉพาะลูกค้านะคะที่จะเข้าไป ถ้าไม่ใช่ลูกค้าแม่บีก็ขอลบนะคะ บางคนบอกแม่บีหยิ่ง จริงๆแล้วไม่ได้หยิ่ง ลูกค้าแม่บีเยอะมาก ถ้าจะไปพูดคุยแบบทักทายปกติ มันทักทายไม่ได้ มันไม่ไหว ขนาดลูกค้าถ้าได้รับของแล้ว แม่บีก็ยังต้องทยอยลบเลยนะ เพราะฉะนั้น ขอร้องนะคะ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าก็คือมาติดตามน้องตามเพจ YouTube Instagram อะไรอย่างนี้ไป แต่ถ้าในไลน์เฉพาะขอเฉพาะลูกค้าที่ต้องการสั่งของนะคะ
<laughs> อ่านได้เอาหนา
คุณมีลอกอีก วันนี้ไม่มีคลิปอะไร เดี๋ยวดูที่จะเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมาให้ติดตามชมอีกไหม วันนี้น้องนาตาชาหน้าเธอบริ้งมาก อากาศหนาวๆ พอกลับจากไทยหน้าเธอจะดำปิดปี โอเค เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวแม่บีคิดก่อนว่าแม่บีจะทำคลิปอะไรมาให้ชม แต่คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีก่อนคุณ
สวัสดีค่ะ